ก็บ้านหลังนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ก็ถ้าเป็นไซส์ทาวน์โฮมก็ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับการแบ่งพื้นที่ที่มีสัดส่วนที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งพื้นที่สำหรับการทำงานหรือแบ่งพื้นที่สำหรับการพักผ่อนเนี่ยมันจะต้องเป็นไปอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการแบ่งพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นชั้น1ชั้น2เราอาจจะทำเป็น ในโซนของออฟฟิศถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีออฟฟิศภายในบ้านนะครับแล้วก็ชั้น3กับชั้น4เนี่ยเป็นโซนพื้นที่อยู่อาศัยการยกระดับพื้นที่อยู่อาศัยเนี่ยให้มีความสวยงามมากขึ้นด้วยตาม ตัวดีไซน์ของบ้านนะครับ รูปแบบ facade นะครับก็คือจริงๆก่อนหน้าที่จะดีไซน์เนี่ยเราได้มีการไปดูพื้นที่รอบๆว่าตึกแถวเนี้ยเขามีหน้าตายังไงบ้างถ้าเราทำ facade ของโครงการ Posh เนี่ยโดยที่มันจะต้องมีความ luxury ต้อง outstanding ออกจากตึกแถวนี้ด้วยเพื่อเพิ่มความน่าสนใจนะครับก็คือจะอาจจะมีการใช้เส้นสายบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าตึกไม่ดูแบนจนเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็น คอนเซปต์คร่าวๆที่เราใช้ในการออกแบบนะครับ ตัวบ้านเนี่ยมันจะเป็นเซตต่อกัน3หลังพอเป็นเซตต่อกัน3หลังเนี่ยทำให้บางทีหลังกลางที่อาจจะไม่ได้มีพื้นที่รอบบ้านเนี่ยรู้สึกอึดอัดได้เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราเอาธรรมชาติเนี่ยเข้ามาไว้กลางตัวบ้านเนี่ยเวลาเราเดินเข้าบ้านมาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่า มันบ้านมันไม่ได้ดูทึบจนเกินไปแล้วก็หลักสำคัญในการออกแบบ private courtyard กลางบ้านนะครับก็คือการดึงแสงธรรมชาติจากด้านบนหลังคาเนี่ยครับลงมา เพราะด้วยลักษณะการสร้างเนี่ยก็คือข้างบนเนี่ยจะเป็นแผ่นใสเนาะแดดอะไรพวกนี้สามารถที่จะลงมาได้เพราะฉะนั้นก็ทำให้บ้านดูไม่อึดอัดจนเกินไปครับ คือการที่เราจะเข้าบ้านมาแล้วก็พักผ่อนในส่วนที่เป็นส่วนนั่งเล่นนะครับผมคิดว่ามันน่าจะต้องมีความสบายแล้วก็ไม่อึดอัดเช่นเดียวกับคอนเซปต์ของ private courtyard อันนี้มันเป็นตัวส่งเสริมกันครับส่งเสริมกันทำให้บ้านดูโล่งขึ้นดูสบายขึ้นแล้วก็อยู่แล้วรู้สึกว่าไม่อึดอัดครับ ถ้าตั้งชื่อว่าเป็น Master Bedroom หรือเป็น Penthouse เนี่ยก็ผมว่าฟังก์ชันก็ต้องครบนะทั้งเรื่องการแต่งตัวเรื่องการหลับนอน หรือฟังก์ชันเสริมอื่นๆที่ช่วยให้เราเนี่ยอยู่ในบ้านได้หรืออยู่ในพื้นที่นั้นๆได้ง่ายขึ้นนะครับในตัว Master Bedroom เนี่ย มันจะมีทั้งที่ผมออกแบบไว้มันก็จะมีทั้งตัวโซนเตียงนอนใช่ไหมฮะเดินไปอีกนิดนึงมีมินิบาร์เอาไว้อาจจะชงกาแฟตอนเช้าอาจจะไม่ต้องเดินมาจนถึงครัวข้างล่างนะครับแล้วก็มี walk-in closet ที่ใหญ่พอสมควรนะครับเพียงพอต่อความต้องการห้องน้ำก็เช่นกันครับห้องน้ำก็มีความ luxury มีความใหญ่นะครับแล้วก็สามารถเก็บของได้เยอะ คือเอาง่ายๆก็คือในนิยามที่อยากจะดีไซน์แบบนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าห้องนี้อยู่ชั้น4เวลาจะเดินลงมาเนี่ยจริงๆคุณใช้ลิฟต์ก็ได้แต่ว่าถ้ามันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าคุณมีทุกอย่างครบอยู่แล้วในห้องก็เลยเป็นที่มาของการออกแบบ master ครับ พื้นที่จอดรถก็ต้องกว้างพอที่จะจอดรถได้ทุกรุ่นนะครับแล้วก็ ความสะดวกสบายในการไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยก็ตามนะครับก็ต้องมี slope ที่ชัดเจนเพราะว่าเราก็เข้าใจเรื่องของความสูงของรถแต่ละรุ่นด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นที่มาของการออกแบบ โครงการนี้นะครับมีคอนเซปต์เป็น keyword ว่า balance of living คือจริงๆคอนเซปต์เนี่ยค่อนข้างจะนามธรรมพอสมควรเนาะแต่ว่าการที่เราจะนำคำนี้มาใช้ในการออกแบบเนี่ยก็คือมันจะต้องตอบสนองทั้งฟังก์ชันการใช้งานความเป็นอยู่ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องของการที่เราจะปรับพื้นที่บางส่วนเนี่ยเป็นพื้นที่ทำงานเป็นพื้นที่ออฟฟิศ แต่เราก็สามารถที่จะอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ด้วยก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Balance of Living ครับ